สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ปีใหม่ ก็บ่ได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ย มาเฝ้าสุขศาลาพี่น้อง มายามพี่น้องเอ้ย มายามสุขศาลา สุขศาลาโฮงหมอน้อยพี่น้อง หรือว่าคนไทยก็ฮ้องว่าอีหยัง อนามัยบ่ คันบ่มายามก็ย่านคนเจ็บมาพี่น้องเอ้ย ว่าสิพักปีใหม่ ชดเชยปีใหม่ก็บ่ได้พักพี่น้อง มาเฝ้ามาถ่าคนเจ็บพี่น้อง ติดเวรติดกรรมหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เวรกรรม เฝ้าสุขศาลาพี่น้องเอ้ย ว่าสินอนพักผ่อน อากาศหนาวๆ นั่นนี่ อยู่เฮือนก็บ่ได้พัก ได้มาเฝ้าสุขศาลาพี่น้อง <coughs> หมู่คู่เขาเจ้าไปเล่นปีใหม่จนหมด เงียบ อยู่โฮงหมอนี่ก็อยู่ผู้เดียวพี่น้อง กลางเว็นก็เงียบ เป็นตาย่านผีหลอกพี่น้อง คนเจ็บก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เมือหานอนอยู่เฮือนซะบ่เนาะ หานอนอยู่ห้องอยู่เฮือนพุ้นบ่ จั่งว่าอุ่นวะ อันนี้คือมาหนาวแท้ ทางนอกออกไปบ่ได้พี่น้อง ลมหนาว เลยสิเข้าไปนอนลี้แถวห้องโฮงหมอนี่บ่ แถวห้องนอนนี่บ่เนาะพี่น้อง คนเจ็บมาให้เข้าไปห้องเอา เอาแนวนั้นบ่เนาะ <laughs> นั่น เว้าแล้วคนเจ็บก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งจักเพิ่นสิเป็นโรคหยัง ไข้บ่หรือสิเป็นหยังแหละเนาะ ถ้าเบิ่งกำลังมาเลยพี่น้องเอ้ย ลองไป <coughs> เบิ่งกันเลยพี่น้อง เพิ่นไข้หรือเพิ่นเจ็บท้องหยังยังบ่ฮู้เลย กำลังขี่รถเข้ามาพี่น้อง เป็นหยังเว้ย ฮะ
เป็นหยังลูก
เป็นจักมื้อแล้วนี่
เป็นเมื่อคืน
เออ เห็นขี่รถนำแม่เฒ่าอยู่
เออ พอไปได้อยู่
วัดไข้เบิ่งก่อน อันนี้แหละ
นี่มาดูละ ไข้ลมหนาวบ่หรือว่าแนวใด
<laughs> ถ้าเบิ่งก่อน มันไอนำบ่
บ่
บ่ได้ไอบ่
คือมื้อวานมื้อซืนก็หนาว
เออ เช้านี้ก็ยังเย็นอยู่ อากาศมันเปลี่ยน ອັນສຳມະໂນຖືມາຢູ່ບໍ່?
ນີ້
ເຫັນສາວລົດນຳແມ່ເຖົ້າໄປລີບໆໆ ມາຮອດພີ້ ແລ້ວມາເຫັນກັນຢູ່ພີ້ອີກ.
ວ້າ
ເອົາ
ອີຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າເຮັດບຸນກິນເຂົ້າບໍ່ນ້ອງແຕ່ບໍ່?
ບໍ່ ອັນບຸນເຮັດບຸນອັນນະ.
ເອີ ມີແຕ່ແມ່ບ້ານນະ.
ເອີ ບຸນອັນນັ້ນໃນບ້ານໃນເຮືອນນະ ບຸນແຈກເຂົ້າກໍແມ່ນ.
ເອີ
ບຸນສັງຄະທານ ບຸນເຂົ້ານ້ຳມັນ.
ເອີ ກໍຮຽກວ່າມີບຸນ
ສະຫະລັດ
ເຮັດນຳ ເຮັດຕ່າງຫາກເນາະ. ຄືວ່າບໍ່ໄດ້ກິນຂອງຫວານຂອງ
1 164 ເບີໂທລະສັບຈື່ຢູ່?
ບໍ່ ຄືເຄີຍມີຢູ່ໃດ໋ ໃນກະເປົາບັດນີ້.
ມີກະຈຳຢູ່ວາງໃດ ມັນຫຼາຍແລ້ວເດ້.
ບໍ່ໄດ້ເອົາມາ.
ເຈມ ນ້ອງສະໂນ ຈັກປີລະເຈມ? 4 ປີແລ້ວບໍ?
4 ປີເຕັມແລ້ວ.
ໄວເລີຍເນາະ ແປັບດຽວ. ໄອນຳບໍ່ຄືນ?
ບໍ່ເລີຍວ່ະ.
ບໍ່ໄອບໍ່?
ອ່ານລະ
ຄໍຂຶ້ນ
ຂຶ້ນເນາະ
ອາມິດານຂຶ້ນ ແດງໝົດສອງຂ້າງເລີຍ.
ປາກົດວ່າຄັນນັ້ນໃນຄໍ ປາກົດວ່າຮ້ອນວູດ
ບໍ່
ສົງໄສໂລດ.
ເອີ ອາມິດານຂຶ້ນ
ໃນຫົວນີ້ກໍບໍ່ວ່າໃນ ຄືວ່າມັນງົມຂອງຄໍລະວູດວູດກວ່າໝູ່ ຄືວ່າ
ມັນຂຶ້ນໝົດສອງຂ້າງເລີຍ.
ໂອ້ ຂອງເຢັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນ ຫວານກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ກິນ ຫວານກໍຫວານທຳມະດາ ກໍມັນ
ມັນຢາກຂຶ້ນນີ້ ມັນຕັ້ງຢາກຂຶ້ນ.
ອັນວ່າມັນຜູ້ຂຶ້ນໄປນອນອັນເມືອງໄຊພູທອງພຸ້ນນະ.
ວ່າ
ເອີ ອັນງວດທີ່ແລ້ວນັ້ນນະ.
ເອີ
ອັນຂຶ້ນໄປ ອັນໃສ່ສະໂລມນອນສອງຄືນ ຈັ່ງໄດ້ອັນນະ ຄືວ່າໄປກວດທຳມະດາໄດ້ ແຕ່ວ່າພາຂຶ້ນ ພາຕົ້ນກ້າໄປ ໄປນັ້ນເຂົາເຈົ້າວ່ານອນໂຮງໝໍເດີ ເຂົາເຈົ້າວ່າ.
ເປັນຫຍັງເພິ່ນວ່າຕອນນັ້ນ ໄຂ້ຫຼືວ່າຄໍຂຶ້ນນີ້?
ຂຶ້ນແຮງ. ກິນຢາແລ້ວມັນບໍ່ລົງ ແນວໃດ ນີ້ພາໄປແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າໃສ່ສະໂລມໃຫ້. ເຂົາເຈົ້າສີດຢາໃສ່ນຳ.
ກິນຢານີ້ກັນ ແລ້ວເອົາຢາກິນໃຫ້.
ມັນຂຶ້ນແຮງຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ?
ແຮງເຕີບໄດ໋. <coughs> ມາເອົາຢາພີ່ນ້ອງ ເອົາຢາໃຫ້ຄົນເຈັບກ່ອນ. ຄົນເຈັບໄຂ້ ອາມິດານຂຶ້ນ ເດັກນ້ອຍ 4 ປີແລ້ວ. ຢານ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄປຢາກ່ອນຮະ.
โอ้โห อะไรจะขอนะเพิ่น อยากได้วิตามินซี
เออ เจม
กินคือเก่าแต่ว่า
กินคือเก่า เออ แม่ระบบอะไรเศร้าเตียงแรง แล้วเอาวิตามินซีให้เนาะ
เถียงเลย อยากกินลูก
วิตามินซีเบิดเตรียมไว้ บ่ทันได้ขึ้นเมือง จะมาขึ้น
อ๋อ
ยาเกียมมันหาบ่ได้ขึ้นไป
เบิดจ้ะ
อ้าว สมโน
กิน แล้วล่ะบ่
เออ แล้วล่ะ กินยาเด้อ เมือเด้อ
เออ เห็นเป็นหวังแล้วนะ โอ้โห เฮาก็ตกใจ
เออ
เคยเห็น
ท้าวเจมมาหาหมอ เป็นไข้ อะมิดานขึ้นพี่น้อง ท้าวเจมไข้ ท้าวเจมไข้ อะมิดานขึ้นทั้งสองข้างเลย จัดยาให้กินนะพี่น้องเอ้ย จัดยาให้กินแล้วก็เซาดอก เขียนยา จดรายชื่อคนพี่น้อง เอาล่ะ ท้าวเจมเมือแล้วก็ขอฝากคลิปส่ำนี้พี่น้อง